ครับนี่ก็คือกระติกน้ำ EVEREST นะครับขนาด ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ ขนาด ยี่สิบห้า ลิตรนะครับเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ก็ ความสูงครับ ความสูงนะครับนี่ครับ สามสิบ สามสิบหกครับ ความสูงสามสิบหกนะครับ ด้านนอกครับ ดูด้านในครับ ด้านใน ด้านในครับ ด้านในก็ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเซนนะครับ ครับ นี่ครับ ด้านในเป็นอย่างนี้ครับ ขนาด ยี่สิบห้า ลิตรครับ ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ ดูความยาวครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ด้านในก็จะประมาณสี่สิบเก้าด้านใน สี่สิบ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดนะประมาณนี้ครับเนี่ยครับ ด้านในครับ ด้านในเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ แต่วัดขอบนอกครับ เนี่ยครับวัดขอบนอกครับ ประมาณนี้ครับ ห้าสิบกว่าครับ น่าจะถูกมั้งครับน่าจะสเปคถูกต้องนะครับ ยี่สิบห้า ลิตรครับขนาด ยี่สิบห้า ลิตร ด้านในครับ ป้ายครับ Made in Thailand ครับ รายละเอียดครับ ไม่มีสติกเกอร์บอกว่า ขนาดเท่าไหร่ครับ ไม่มีครับ ไม่มีสติกเกอร์บอกขนาดครับ ต้องวัดเอาครับว่าขนาดได้หรือเปล่าครับ นี่ครับไม่ไม่มี สติกเกอร์บอกครับ ที่ถุงก็ไม่มีครับเนี่ยที่ถุงก็มีแค่นี้ครับไม่มีบอกว่า เอเปลี่ยนวันที่ วันที่ยี่สิบสามทับเก้าทับหกหนึ่งครับ ก็ เก็บไว้นานแล้วครับเนี่ยถ้าทางเก็บไว้นานแล้วครับ นี่ครับ ข้างนอกครับ ด้านข้างครับ นี่ก็เวลาล็อกครับ ก็ น่าจะแข็งแรงถือได้ครับ นี่ครับ หัวล็อกตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ น่าจะแข็งแรงครับ นี่ครับ เป็นเหล็กครับ ตัวนี้ก็นี่ครับ พับด้านนี้ก็เป็น เหล็กตรงนี้เป็นเหล็กครับเนี่ย นี่ เป็นเหล็กครับ นี่ครับจุกด้านล่างครับ หมุนเข้าหมุนออกได้ครับอันนี้หมุนเข้าครับ ก็ รูระบายน้ำด้านล่างครับ เนื้อพลาสติกก็สวยงามครับ นี่ครับ ครับดูด้านบนกับของกระติกอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับด้านบนครับ หูหิ้วครับเนี่ยครับ รอบๆครับ ดูรอบๆครับ เป็นนี้ครับ นี่แหละครับ นี่ครับที่หิ้วด้านข้างครับ ของกระติกนะครับ ความจุของกระติก ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ จุดประสงค์ที่ซื้อมานี้คือต้องการที่จะ ใส่น้ำอ้อยนะครับเร่ขายนะครับคั้นน้ำอ้อยครับปลูกเองคั้นเองครับ ก็ นี่ครับแถวนี้สี่ แถวมาทางนี้สิบเอ็ดนะครับก็รวมเป็นสิบเอ็ด สี่เป็นสี่สิบสี่ครับนี่ก็คือความจุ ของ กระติกยี่สิบห้าลิตรนะครับจุได้ที่จะขวดสองร้อยยี่สิบซีซีนะครับขวดเป็นสองร้อยยี่สิบซีซีครับ ก็ใส่น้ำอ้อยขายขวดละสิบบาทนะครับก็ได้สี่สิบสี่ขวดนะครับ นี่ครับ